สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ของคุณครูแม่เหมียวทักทายอู้นะคะสายสายของวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกลนครฝนตกปรอยๆนะคะ ตลอดเวลาเลยนะคะ เพราะว่าอยู่ยังเป็นช่วงของพายุวิภานะคะ มาห่างๆอยู่กับลมพัดว่อยๆ <laughs> ลมพัดวีวีขึ้นหอดผู้สาวหน่อย อ่ายังก็หักแพงเนาะลมพัดวีวีลมพัดว่อยๆลมพัดไวๆว่าซ่านนั่นก็คิดหอดเด้อไก่สิเปิดฤดูกาลแล้วเนาะค่ะช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของการปิดฤดูกาลข่าวสารบ้านเมืองต่างๆก็โอ้ยนะคะเนาะอ่ามาแห้งแซงทุกทุกข่าวเลยทุกๆอย่างเมื่อกี้ก็เป็นข่าวเรื่องพระเนาะมาเป็นเรื่องบัดนี้เรื่องของตะเข็บชายแดนของไทยกัมพูชาก็ให้กำลังใจพ่อพ่อแม่แม่ลูกๆหลานๆแม้กระทั่งทหารหาญที่อยู่อ่าชายแดนให้ทุกคนปลอดภัยแล้วก็เหตุการณ์ตรงนี้สงบศึกอย่างไวจักสิเว้าว่าจั่งใดเนาะขึ้นอยู่กับผู้นำเพิ่นพู้นล่ะเนาะสิเว้ากันว่าเฮาสิไปแบบใดต่อสิรบกันต่อบ่หรือสิอ่าเจรจากันก็รออยู่นะคะรอยตะเข็บของชายแดนนะคะก็เป็นห่วงทุกคนทุกท่านนะคะตื่นขึ้นมาก็ต้องขออภัยจริงๆว่าช่วงนี้บ่ได้เบิ่งข่าวหรือติดตามหมอหลอกหมอลำปานใดก็เบิ่งข่าวเกาะกระแสของของอ่าของข่าวไอ้รอยรอยตะเข็บของชายแดนของไทยเฮานะคะว่าทุกคนรอดปลอดภัยสงสารนะคะสงสารเห็นใจอ่าทั้งคนไปทำงานออกรบออกสู่แล้วก็คนที่เพิ่นเสียชีวิตครอบครัวเพิ่นนะคะอันนี้คุณครูแม่เหมียวเข้าใจได้ถึงถึงความรู้สึกนั้นเนาะเป็นลูกของทหารพ่อครูเนี่ยเป็นทหารไปแนวตะเข็บชายแดนแบบเนี้ยอำเภอน้ำยืนเคยไปอ่าขุขันธ์เคยไปกันทรลักษ์กันทรมแม้กระทั่งบุญทริกบ้านบู้บ้านบากแถวนั้นน่ะไปมาเบิดคุณครูอ่าตอนเป็นเด็กน้อยก็เคยไปอยู่เนาะอำเภอบุญทริกนี่เคยไปอยู่ตอนเรียนปหนึ่งกับปสองนะคะขุขันธ์นี่ก็ไปไปนะคะไปคือกันจำบ่ได้ยังน้อยอยู่แล้วก็อ่าหยังก็ทางอ่าน้ำยืนนะคะน้ำยืนนี่คือกันครูยังไปครั้งล่าสุดน้ำยืนนี่ยังได้ไปอยู่กับพ่อตอนเรียนวิทยาลัยครูเรียนวิทยาลัยครูปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่เนี่ยเวลาปิดเทอมนะคะแม่ก็จะให้ครูน่ะลงไปอยู่เป็นหมู่พ่อบอกง่ายๆก็อาจจะไปคุมประพฤตินำนี่แหละนะที่เราจะบ่ฮู้จักภายหลังว่าน่าจะไปคุมประพฤตินำนะคะเพราะว่าก็ไปเป็นหมู่พ่อนำนี่แหละไปอยู่ก็เห็นเลยค่ะเสียงปืนตุ้มตามตุ้มตามนี่ก็ได้ยินเป็นระยะได้ยินข่าวบางทีพวกอาอาอาเพิ่นออกไปชายแดนบางทีก็เห็นเพิ่นถูกอ่าสะเก็ดระเบิดจั่งซี้มาก็มีก็โอ้ยนะคะมีเบิดนะคะนั่งเล่นเห็นคนตายคนคนบาดเจ็บนี่เห็นมาตลอดตลอดเลยตั้งแต่เป็นเด็กน้อยมานะคะก็เลย อ่า โดยลักษณะนิสัยก็เลยเป็นคนค่อนข้างกล้า เป็นคนค่อนข้างแกร่ง เพราะว่า อ่า เลือดนักสู้มันติดตัวมา พ่อของคุณครูก็เป็นทหารสื่อสาร ปัจจุบันเพิ่นเสียชีวิตไปสิบกว่าปีแล้วล่ะค่ะ เพิ่นเป็นทหารสื่อสาร เป็นทหารเรือ แล้วก็แบกเนาะ คนอื่นเขาสิเพิ่นแบกแค่ปืนกับเป้สัมภาระ แต่พ่อของครูน่ะ ปืนแน่ สัมภาระแน่ แล้วก็อีกอันหนึ่งอะ สิบสาม สิบสี่ โลนะคะ เกือบยี่สิบกิโลเพื่อแนวเอต่างๆนี่ แบกเป้เป็นเครื่องมือสื่อสาร เป็นวิทยุสื่อสารนะคะ วหนึ่ง วสอง นี่แหละค่ะ ก็ต้องส่งมาหากับพ่อนะคะ คนอื่นเพิ่นผัดยังว่ามีแค่สัมภาระ พ่อครูผัดมีอุปกรณ์เครื่องมือตรงนี้ ก็เป็นนักรบมาเห็นอีกอันนึงติดโตคุณครูมาก ดีใจกับทางบอสโจที่เพิ่นเห็นความสำคัญ เขามาซอยเหลือประชาชนนะคะ ตอนแรกก็มุ่งหน้าที่จะไปหยังก็โปรโมทหนัง ถึงวิกฤตถึงเวลานี้แล้ว ทุกคนบ่ว่าจะเป็นแค่บอสโจ น้องอ่าหยังก็น้องก้องห้วยไร่ แล้วก็ชาวสกลนครอีกหลายๆคน แล้วก็อีกอ่าศิลปินอ่าหรือแม้กระทั่งยูทูบเบอร์หรือช่องหยังต่างๆที่เป็นช่องใหญ่ๆ เพิ่นก็เข้ามาร่วมมือให้กำลังใจกันตรงจุดนี้ เป็นให้อาหาร แม้กระทั่งอ่าหยังก็พี่อ้วนนะคะนะกับผู้ใดก็ที่เพิ่นตลกสองผัวเมียเพิ่นน่ะก็คือกันกับมื้อนี้ก็ลงไปทางอุบลศรีสะเกษแล้วนะคะ ถึงจุดหมายใดก็ไปตามนั้น คุณครูก็พยายามซอยก็คือโอนไป มองโอนก็อุ้ยคิดยากในผู้โตผู้ตัวผู้ต้มกันก็มี เพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งมาหลอกลวงกันในช่วงเวลานี้เลยนะคะ ทุกคนคือต้องการกำลังใจ ต้องการความซอยเหลือนะคะ มิจฉาชีพนี่เขาใจดำมากๆเลยนะคะ ใจดำยิ่งกว่าคนอื่นๆอีกที่บ่แม่นคนไทยนำกันนะคะ เพราะฉะนั้นเฮาคนไทยเฮาต้องฮักแพงรักกันต่อสู้เพื่อให้ประเทศชาติของเฮาสงบสุขไวๆ บทเพลงให้กำลังใจทหารหาญกับชาวบ้านที่อยู่ในแนวตะเข็บชายแดนให้ทุกคนปลอดภัย บทเพลงนี้ก็แต่งขึ้นมาให้กำลังใจทุกคนทุกท่าน คุณครูแม่เหมียวก็ขอเป็นอีกส่วนหนึ่ง เป็นอีกกำลังใจหนึ่งที่เว้าถึงทุกคนทุกท่าน ให้ทุกคนปลอดภัย แล้วก็มีความสุขเร็วไวเนาะ ประเทศไทยของเฮาค่ะ สวัสดีค่ะ
ท่ามกลางเสียงปืน เสียงลมฝน บนแผ่นดินคนที่ไม่เคยหยุดยืน ทหารกล้ากอดปืนแทนหมอนเพื่อปกป้องบ้านเรือนคนทั้งคืน ชาวบ้านน้ำตา เปิดฝนพรำยังสู้ทน ลำบากด้วยใจอันมั่น ข้าวในนาอาจเสียเพราะไฟฟัน แต่ศรัทธายังไม่ลง สลายขอเป็นแสงเล็กๆจากใจส่งแรงใจผ่านฟ้าไกลๆให้ทหารทุกนายอย่าหวั่นไหวไว้ ให้พี่น้องชายแดนมีพรุ่งนี้สดใส แม้หนทางจะมืดมัวเพียงใด แสงของใจ ยังส่องทางให้เดิน อย่ากลัวเลยพี่ น้องคนไทย เราจะไม่ทิ้งกัน ในยามลำเค็ญ ฟ้าหลังฝนต้องสดใสเช่นเดิม จะยืนเคียงข้างเสมอ ไม่มีวันลืม ขอเป็นแสงเล็กๆจากใจส่งแรงใจผ่านฟ้าไกลๆให้ทหารทุกนายอย่าหวั่นไหวไว้ ให้พี่น้องชายแดนมีพรุ่งนี้สดใส แม้หนทางจะมืดมัวเพียงใด แสงของใจ ยังส่องทางให้เดินขอเป็นแสงเล็กๆจากใจ ให้พรุ่งนี้งดงามอีกครั้ง ยืนหยัดอยู่ตรงนี้ ท่ามกลางสายลมฝน ในแผ่นดินที่เรายืนบนพื้นดินของคนไทย แม้หนทางจะไกลใจยังมั่นไม่หวั่นไหว เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์เราไม่เคยยอมแพ้ หัวใจนักรบอยู่ตรงนี้ที่ชายแดน แม้เงียบเหงาแต่ยังคงยืนหยัดแน่นแฟ้น แผ่นดินนี้คือบ้านเรา เราจะเฝ้าไม่ห่างแสน เพราะรักและศรัทธาจะคุ้มครองไทย ตลอดไป แดดร้อนและหนาวเหน็บใจยังอุ่นด้วยแรงหวัง ครอบครัวเฝ้ารออยู่ไกลด้วยศรัทธาที่แน่นหนัก พวกเราคือกำแพงที่ไม่มีวันพังทลาย หยาดเหงื่อของลูกหลานไทยจะปกป้องแผ่นดินนี้หัวใจนักรบอยู่ตรงนี้ที่ชายแดน แม้เงียบเหงาแต่ยังคงยืนหยัดแน่นแฟ้น แผ่นดินนี้คือบ้านเราเราจะเฝ้าไม่ห่างแสน เพราะรักและศรัทธาจะคุ้มครองไทย ตลอดไป ขอบคุณจากหัวใจลูกหลานไทยขอคานว่า ทุกอย่างก้าวที่พวกท่านยืนอยู่คือเกียรติแห่งแผ่นดินดิน